ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ มีข่าวดีอะไรเนาะนี่
ตั้งแต่เช้าจนถึง
ทำดีมีแต่เรื่องดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับบ่าว
เนาะ
แม่ข่าวดีนะ
ไทโซ่ครับผมรอครับรอคุณนักแรงครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ
คือ มีข่าวดี ทุกทีต้องมานั่งตรงนี้เนาะ
มัน ก็ตรงนี้ตรงที่สำนักงานนะ
ก็ชื่อออฟฟิศ
มันเป็นออฟฟิศนะ
เนาะ
เป็นออฟฟิศ
ก็มีข่าวดีนะคะ
ทำดีก็ได้ดีนะครับผม
จากเอฟ ซีใจดีเนาะ
ฮะ
ฮะ
ร่วมโครงการกับพวกเรานะ
โอ้โห
ยอ
โอ้ย่า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
สวัสดีครับมีข่าวดี
ไอ้ย่า
สำหรับ
เนาะ
โอ
โครงการนี้
้
เอฟ ซี ร่วม
เนาะ
สาธุครับผม
โครงการ
นี่เนาะ
พี่น้อง
เอาเงินส่วนตัวออกไปเลยนะนี่ นะ
ครับผม
เข้าโครงการของเรานะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ
จากไหนครับจาก จากไหนนะจากไหน
ครับผม เอฟ ซี ใจดีนะทุกท่านเนาะสวัสดี
ไม่ประสงค์ออกนาม
โอ
ครับ
นะคะเป็นเอฟซี
เคนะครับผม
ใจ
ใจดีร่วมโครงการเนาะกับทีมสี่สหายของเรา
นี่เนาะ
นี่ก็เราก็จะ
ก็โครงการของ
เข้าโครงการ
มี
เราต่อ
ของเราต่อไปนะ
เอฟ ซีร่วมโครงการนะครับพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับผม มีเรื่อง
ก็ไม่
ขอบคุณนะครับ
ดีๆ
ไม่ไม่ได้ระบุมานะว่าต้อง
ผมอยู่ที่ทีวีสวัสดีครับ
นั้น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 นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะร่วมโครงการครับ
นี้ก็สม
ยอด
สมทบทุนต่อยอดโครงการของเราเนาะทีม
โอเค
อ่าฮะ
นะครับผม
สี่สหาย โครงการสี่สหายของเราต้องดำเนินต่อไป
ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
ใช่
อืมอืมนี่
ใช่มันต้องไปเรื่อยๆ
ยังมีอีกหลายชีวิตที่รออยู่นะครับผม
แล้ว บ่ายนี้เราจะไปไหนอีก
เราจะนำข้าวสาร
พอเราค้างเราที่นี่ข้าวสารเนาะ
ไปบ้านพี่ ทิศ
อ่าไปไปบ้าน
ชื่อทิศใช่ไหมพี่เอก
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็นำข้าวสารไปบ้านพี่ทิศแล้ว
อืม
คุณพิษครับ
ก็มีเอฟ ซี ใจดีจากกรุงเทพนะ
เพื่อนฝูงผมเองนะฮะผมเอฟ
ก็สมทบทุนมาเช่นกันเนาะ
ซีทุกท่านเนาะ ครับ
โอนมา สองพัน บาทนะคะให้พี่
อ้าว
โอ้โห
เอกเอาไปมอบให้พี่ทิศ หนึ่งพัน บาท
ครับ
โอ้
นะแล้วก็ร่วมโครงการ หนึ่งพัน บาท
ข่าวดี
หนึ่งพันบาทเนาะขอบคุณเอฟ
เรื่องราวดีๆก็เข้ามาไหลเข้า
ซี จากกรุงเทพนะครับผมเนาะ
ใช่
มานะครับผมพี่น้อง
ร่วม
แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปกันเนาะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพักผ่อนหน่อยนึง
ตอนนี้ตอนนี้เรายังกินไม่เสร็จ
กินกาแฟก่อน
โอเคนะครับ
นะตอนนี้เรายังไม่กินกาแฟ
อืม
ก็ยังไงก็นะคะ
ครับ
สาธุครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ เอฟซีใจดีเนาะที่ร่วมโครงการกับทีมสีสหาย
เนาะ
ครับผม
ของเรานะท่านให้มาเท่าไหร่เนาะก็ขอให้ท่านได้คืนร้อยเท่าพันเท่า
ครับผม
สาธุ
ร้อยเท่า
กราบ
ครับ
พันเท่า
งามๆด้วยโอ้
ผม
นะคะสา
สวยสุดยอดขอบคุณ
สุขภาพร่างกาย
สาธุเนาะ
ครับ
แข็งแรงนะครับ
นี่โอ
แข็งแรงนะคะอายุยืนยาวเนาะโรคภัยไม่มีเนาะ
ผม้ ทั้งตัวท่านและครอบครัว
นะฮะก็นี่ฮะ
ได้
สาธุนะครับผม
ขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับที่ร่วม
ทำดีได้ดี
นี่เนาะ
นะครับ
นะครับผมร่วมกันทำ
ข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีตั้งแต่
บุญนะครับผม
ดูว่า
เช้าเนาะ
ร่วมโครงการกับเรา
ดูคลิปดูอะไรนะครับ
เออ
อีก
กดให้กำลังใจนะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ช่องทางทุก
ช่วยเพื่อนมนุษย์เนาะช่วย
ทางก็ขอขอบคุณ
ฮะ
เพื่อน
มากนะครับ
นำเงินส่วนนี้ไปใช้
ยังไม่ได้กินยมกินยาอะไรเลย
โอ้
เป็นแรงผลักดันให้เราได้เดินหน้าต่อไปนะครับ
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเนาะ
เรามาช่วยเพื่อนมนุษย์เพื่อน
ก็ส่งไปให้แม่ต่อยแล้ว
ทีวีแล้วก็บ่าวที่โซ่นี้
ร่วมโลกเนาะ
ใช่
ก็
เพื่อนร่วมโลกยังมีอีกหลายชีวิตที่ยัง
จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ไม่มีโอกาสเนาะยังรอการช่วยเหลือจากเรานะ
แดดจนปวดหัวเนาะ โอ้โหดูเนะแน่
เราก็จะยื่น
นี่เนาะ
มือเข้าช่วยนะครับ
ก็ชื่นใจ
ไม่มากก็น้อยเนาะ
แล้วก็
ไม่ไอ
ก็เป็น
ทำงานนี่มีกำลังใจเนาะเพราะ
กินไม่ได้
สิ่งเล็กๆ
ว่า
อันคอ
นะผมทำความดี
มี เอฟซีใจดี
เพื่อสังคมนะครับผม
สมทบ
ฝากเป็นกำลังใจทีมสี
ร่วม
ไม่สามารถที่จะเดิน
สหายด้วยนะครับผม
ทำบุญ
ไปต่อได้
กับทีมงานสี่สหายนะคะเอฟซี
เพราะว่าเป็นค่าแรงของพวกเรา ดูโฆษณาด้วยก็ดี
ค่าแรงเราคือการดูคลิปนะ
หนึ่งพันบาท
ค่าแรงเราคือการดูคลิปนะฮะอย่าข้ามโฆษณา
ดูโฆษณาด้วยก็ดีนะ เออครับผม โอเคนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม
นี่เนาะ
ครับผม
เราออกคุณอะไรนะครับสวัสดีครับ
คลิปนี้สั้นๆเนาะครับเดี๋ยวเราจะสั้นๆเนาะ
ไปในช่วงบ่าย
ขอบคุณมากนะครับผมเนาะที่รับชมเนาะ
กระเป๋า
หลังจากนี้เราก็จะออกเดินทางนะครับ
ไปป่ะ
ไปช่วยนะฮะไปมอบข้าวสารนะครับ
ยัง โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ฝากไว้ตรงนี้ให้ท่านก่อนครับ
หัว เอฟ ซีปวดหัวช่วงนี้ ชั่วคราวเนาะเรา
แดดร้อนจนปวดหัวติโอ้ นี่เนาะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม
ก่อนที่จะเดินทางเนาะ
มันเย็นแล้วใครแน่
เอาพี่ได้โซ่ มาเว้าเรื่องรถไถค่ะแม่
ค่ะ เอฟ ซี เรามากินส้มกันเนาะนี่ โอ้ตรงนู้นไม่รู้เขาคุยอะไรกันเนาะโซเลโซเลกัน
ตัวนี้เตียวแห้งบ่
เราคลิปเอง
อะ
เตียวแห้งบ่
นี่มากค่ะเอฟ
เออ จ่ายเรื่องนี้
ซี
ตัวนี้เด้
ตำนี่ตำเลย
ตัวนี้
นี่อันนี้ตัวนี้
อุ้ยซิมก่อน
มะม่วงยังม่วงยังม่วง
ลูกเจ้าเฮ็ด
ม่วงแก้วม่วงยังตัว
อืม
นี่
ฮะ
มึงแม่นมึงเตียวมันชุ่ม
ยอด
กำลังกินข้าวปุ้น
ประมาณได้ตรงนี้หนักนี่
เทไว้
อืม
ว่าแล้วตาแล้วมันสิมามันบ่มีโทรทัศน์พัดลมให้มันอยู่
บต้มไว้ บต้มไว้ได้
เออแม่น มันอยู่กับโทรทัศน์
อะไรบัว
อืม
กับพัดลมมันได้อาย
ตรงนี้
มันหยอกของยายมันน้ำหมูเสา
กินส้ม
เทไหมว่าเทก็ต้มมาดิ
เด้อค่ะ เอฟ ซี มากินส้มมะม่วงเนี่ย
เออมีน้องทีนี้มีน้องบ่เนี่ย
อืมอืม
ทีนี้
เนาะ
มีน้องหรือเปล่า
จาง จางก็ไม่ได้
ว้า
แม่เฮานี่ล่ะเรากินกับ
เพราะเหตุใด
คลิปนี้
นะ
เพราะเหตุใด
ก็ประมาณนี้นะคะ